ขนมไทยไกลหวานเป็นขนมหน้าปลาแห้งใครที่ชอบทานขนมไทยผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบทานขนมไทยมากนะครับแล้วปกติแล้วเนี่ยปลาแห้งเราจะทานกับข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียวหน้าปลาแห้งที่เป็นแบบข้าวเหนียวมูนนะครับ แต่อันนี้นะครับอันนี้เราแกะได้เลย เฮ้ยเดี๋ยวเราดูกันว่า หน้าปลาแห้งนะครับ เขาทำมาอย่างดีเลยนะครับ ทำมาอย่างดี นะฮะ เดี๋ยวดูกัน ว่า จะเป็นยังไง เราขอกรรไกรหน่อย อ่ะนะฮะสวัสดีครับสวัสดีนะฮะเราปักหมุดให้แล้วนะครับทางแอปสีฟ้าเนาะทางเพจนะครับส่วนทาง TikTok อย่าลืมเคาะหัวใจให้ด้วยนะครับ นี่ อันนี้เป็นขนมไทยไกลหวาน เฮ้ย เขาทำมาอย่างดีเลยนี่ครับ นี่
เป็นปลาช่อนนานะคะไม่ใช่ปลาช่อน
ตัวนี้เป็นปลาช่อนนาโห
ใช่ค่ะ เป็นปลาพื้นถิ่นของผักไห่ด้วยค่ะ
น่ากินมาก อันนี้มาจากอยุธยาไหมฮะ
ใช่ค่ะ จะเอาเฉพาะปลานา
ผักไห่อยุธยานะครับใครที่เป็นคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สั่งวันนี้กทมได้รับวันไหน นะครับสามารถสั่งได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ย ขนมไทยไกลหวานนะครับก็ท็อปปิ้งก็จะเป็นปลาแห้งล้วนเลย1กล่องนะฮะเหมาะสำหรับเสิร์ฟขนาด6ท่าน นะครับทานกับอะไรก็อร่อยนะครับซื้อครบ300บาทจัดส่งฟรี ซื้อครบ300บาทจัดส่งฟรีนะครับอ่ะ นะครับราคาอยู่ที่130บาทเนาะเดี๋ยวขอชิมหน่อย อันนี้เราก็อันนี้เป็นปลาแห้งล้วนๆนะครับทุกคนดูนะฮะ นี่คือปลาแห้งล้วนๆเราก็ไป นึ่งข้าวเหนียว นะฮะ นี่คือปลาแห้งนะครับนี่เห็นไหม ปลาแห้งล้วนๆเลยนะครับแล้วก็มีถั่วเหลืองด้วยนะใช่ไหม
อะไรนะคะ
น่าจะถั่วเหลืองไหม
ใช่ค่ะถั่ว
ถั่วเหลือง
ลิสง
นะครับนี่ โหหอมอะ ถั่วเหลืองคั่วนะครับ อร่อย อร่อยแล้วก็ไม่หวานมากนะใครที่ อันนี้เขาบอกว่า1ถุงเนี่ยเราสามารถเอาไปเสิร์ฟได้ขนาดประมาณสัก6คน นะครับประมาณ6คนแต่ผมว่าได้มากกว่านั้น นะครับก็ไปนึ่งข้าวเหนียวนะครับแล้วก็ตัวนี้ไปราดเพราะว่าบางคนเนี่ย จะได้ไม่ต้องเสียเวลาทำเองไม่ต้องมานั่งขูดปลาไม่ต้องมาซื้อถั่วมาคั่วนะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าทำออกมาแล้วจะอร่อยหรือเปล่านะครับซื้อแบบนี้ไปเลยนะครับแบบนี้ไปเลย130 บาทซื้อครบ300 บาทส่งฟรีนะครับอ่ะ ไปต่อ